วันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานชลประทานที่ หก ได้จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ หก ได้นำผู้เข้าร่วมพิธีกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ ห้องประชุมลำน้ำพอง สำนักงานชลประทานที่ หก อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
พระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระ บุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ